ອ້າວ สบายดีบรรดาท่านทุกผู้ทุกคน ทุกเสียงทุกสายเนาะ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางเหนือ ทางใต้ ทางใกล้ ทางไกล มื้อนี้ได้เอาพระออกมาเนาะ ปล่อยเนาะ องค์นี้เป็นพระสังกัจจายน์เนาะ ของหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ซิมพี เนื้อผงเกสร เบิ่งนำกัน ความคมความงามเนาะ นี่ขอบเนาะ มีเนื้อปิ้นออกมาเนาะ สังกัจจายน์เป็นพระเทพเจ้าแห่งโชคลาภเนาะ ไผมักแน่เนาะ ไผอยากได้ไปบูชาเนาะ เสริมโชคเสริมดวงเนาะ เสริมค้าเสริมขายเนาะ ฝังตะกรุดเงินเนาะ องค์นี้ปล่อยบูชาเนาะ องค์หนึ่ง 50,000 กีบเนาะ เปิดแบ่งปันพระสังกัจจายน์หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ซิมพี องค์หนึ่ง 50,000 กีบ ความคมความงามเด้อ เบิ่งเอานำกัน เป็นพระแจกในพิธีเนาะ พระดีพิธีใหญ่ งามทั้งมวลสารงามทั้งรูปลักษณะ เห็นบ่ เป็นเส้นเป็นหยังคมชัดเนาะพี่น้อง บูชาปล่อยแบ่งปันเนาะ 50,000 กีบ ขอเพียงแต่ท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ขอบันดาท่านที่เข้ามาบูชาจงฮั่งมีสีสุขเด้อเนาะ ความทุกข์อย่าได้ ความไข้อย่ามี โชคดีมั่งมีสีสุข ด้วยพุทธคุณของพระมหาสังกัจจายน์ เถละ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ข้าพเจ้าสุดท้ายขออำลาไปก่อน สบายดี